ตายไปก็ไปด้วยไม่ได้ ไม่ต้องรอให้ตายหรอกเจ้าค่ะตายไปเอาไปด้วยไม่ได้อ่ะคือจะตายก่อนที่ไม่มีนู่นแหละ ไม่ได้กลัวว่าจะมีแล้วตายนะ กลัวว่า จะตายเพราะไม่มี เอามีแต่พอดีก็พออยู่ สุดท้ายวิธีการคิดปล่อยวางให้ได้คือการรู้จัก ปล่อยให้มันเป็นไปตามบทบาทของสภาวะธรรมชาติ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามสภาวะที่มีการเกิดขึ้น แล้วมีการตั้งอยู่แล้วก็แปรปรวนแล้วก็ดับไปสูญสลายไปเป็นธรรมดา ที่สุดของการปล่อยวางนะแบบที่สุดที่สุดที่สุดและที่สุดของการปล่อยวาง คือการหยุดคาดการณ์ หยุดบังคับควบคุมอนาคต เพราะไม่มีใครสามารถคาดการณ์บังคับควบคุม สิ่งที่ มันเกิดขึ้นหรือมันมีอยู่อย่างนี้ได้ วันใดวันหนึ่งมันก็ต้องผ่านไป แล้วเราก็ทิ้งไปทิ้งไปทิ้งไป ปล่อยให้มันเป็นไปตามสภาวะของมัน อย่ายึดอย่าถืออย่าติดให้ปล่อยวางถ้าเราทำได้แบบนี้นะ เราปล่อยวางได้แน่ๆ จริงปล่อยวางได้แน่ๆ เชื่อหลวงพ่อ สรุป การปล่อยวาง หนึ่ง อย่าเอาอดีต มาตอกย้ำให้เป็นทุกข์ให้ลืมอดีตไป สอง อย่ากังวลในอนาคตที่ยังมาไม่ถึง สาม อย่า เก็บอย่าสะสมเยอะมากไปรู้จักทิ้งรู้จักปล่อยไปบ้าง สี่ให้มองทุกสิ่งทุกอย่าง ว่ามันเป็นของ ไม่จีรังยั่งยืนมันชั่วคราวมันไม่ได้อยู่อมตะนิรันดร์กาล สุดท้ายเลยนะ ปล่อยทุกสิ่งทุกอย่าง ให้มันเป็นไปตามสภาวะอย่างนั้น ปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างให้เป็นไปตามสภาวะ ขัดเขาไม่ได้ก็อย่าขัด ปล่อยไปเลย ท้ายที่สุด รายการในวันนี้ ขอโยมของหลวงพ่อทุกคนปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างให้ได้เพื่อจะได้พบความสุข นี่คือวิธีการปล่อยวาง ขอความสุขสวัสดีจงมาเกิดมีกับทุกคนทุกท่าน หลวงพ่อขอพาแผ่เมตตานะ แผ่เมตตานะ สัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์
สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราหุนตุ
อเวราโหตุ
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดจะได้มีเวรแก่กันและกันเลยอัพยาปัชฌาโหตุ
อย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลย อัพยาปัชชาหุนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
จะได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
อนีคาหุนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
คาโหตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย
จะได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขิตาอัตตานังปริหารันตุ
สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีแต่ความสุขกายสุขใจ
จงมีแต่ความสุขกายสุขใจ
รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด สาธุ
ตีละครั้งพอดี จบรายการ อยู่ดีมีสุขทุกคนทุกท่านนะ ตีละครั้งบิณฑบาตเช้าพอดีเลย ล่ำลาไปก่อน ขอให้ทุกท่านอยู่ในศีลอยู่ในธรรม มีบุญบารมีทุกคนเลย สาธุสาธุ
สาธุ สาธุ